ครับผม สวัสดีครับ อ่า วันนี้นะครับ ผมจะมา สอนบอกสอนหรือบอกวิธี ตัดแต่งกิ่งพันธุ์นะครับ นี่ครับ ก็จะตัดประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เอาก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เราไม่ต้องตัดยาวมากนะครับ ตัดแค่พอดีพอดีนะครับ ตัดประมาณนี้นะครับ ถ้าเราตัดยาวมันจะแตกเยอะนะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ตัดยาว ตัวนี้ตัดยาวนะ ตัดยาวแล้วมันจะแตกเยอะนะครับ ปกติเราจะตัดประมาณนี้นะครับ ตัดประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณตัวนี้ ตัวบนนี้พอดีครับ เอาไว้สองกิ่งครับ นี่ครับ ถ้าแบบนี้เราก็แต่งออกครับ สมมุติว่าเราตัดยาวแบบนี้นะครับ เราแต่งออกได้ครับ นี่ครับ เอาตัวที่มัน กิ่งที่มันมันจะขึ้นมาละกันนะครับ เอาออกครับ นี่ครับ แต่งออกเลยครับ เอาตัวนี้หักหักหาย นี่ครับ ตัวนี้ก็ออกนะครับ ตัวอยู่ข้างล่างครับ นี่ครับ นี่ครับ อืมแบบนี้ก็แต่งออกครับ แต่งออกครับ นี่ครับไว้ประมาณนี้ครับ ถ้ามีสักสี่กิ่งนะครับ กิ่งแบบนี้สี่กิ่งนะครับนี่ ถ้ามีกิ่งแบบนี้สี่กิ่งนะครับ นี่ที่เราตัดออกสี่กิ่ง เราเอาไว้กิ่ง เราไว้ กิ่งละอันพอครับ สี่กิ่งพอดีครับ นะครับ นี่สามกิ่ง สามกิ่งนี่มันน้อยก็เลยเอาไว้เอาไว้ห้าครับสามกิ่งไว้ห้า สามกิ่งเอาไว้ห้าถ้าสี่กิ่งเอาไว้สี่ครับ นะครับ นี่ครับ ตัดประมาณนี้นะเห็นไหม ถ้าเราตัดสั้นมันจะแตกข้างล่างแบบนี้ครับ นี่ครับมันจะแตกตรงโคนแบบนี้ครับ ถ้าแตกตรงโคนนี่กิ่งมันจะสวยครับ นะครับ ข้างล่างก็แต่งออกครับ นี่ครับ เอาไว้แบบนี้ครับ นี่ครับ มันเล็กๆแบบนี้แล้วก็แต่งออกได้ครับ นี่ครับเลือกเอาได้ครับ เลือกเอาแต่กิ่งสวยๆไว้ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเอาไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ตา นะครับ สำหรับตาที่ว่ามีคนคอมเมนต์มาถามว่า สอนวิธีเลือกตาดีๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ถือให้พ่อหน่อยลูก ถือให้พ่อหน่อย ตานะครับ กิ่งแปลงนี้ยังไม่ได้โละนะฮะ ตานะครับตาที่ดีๆนะครับ จะแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นหรือเปล่า แบบนี้ใช้ได้นะครับ ตามกิ่งใหม่ครับตาไม่ค่อยโตครับ มันไม่เหมือนกิ่งเก่านะครับ กิ่งใหม่ตาไม่ค่อยโตครับมันมันมันไม่เหมือนกิ่ง สี่ห้าปีนะครับสี่ห้าปีจะดูง่ายครับมันจะมองเห็นนะครับ นี่ครับถ้าตาแบบนี้ใช้ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าตาแบบนี้ใช้ได้ครับ นี่เห็นไหมครับ กล้องก็จะมัวมัว
อันนี้หักไหม อันนี้หักไหม เนี่ย มันแห้ง
ฉัดแรกเราไม่ได้ใช้นะครับฉัดแรก
อ่ะ
ฉัดแรกเราไม่ได้ใช้นะครับ เอาไหนไฟแช็กพ่อ นี่ครับถ้าตามแบบนี้ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ
เอ้ย หมุนทีเดียว
มองไม่ค่อยเห็น นี่ครับ มันจะมันจะแตกแล้วนะครับคือคือคือตาที่มันจะแตกออกมาแล้วคือใช้ไม่ได้ครับเขาเรียกตากุ้งครับ ถ้าตาแบบนี้ใช้ได้ครับ นี่ ตาแบบนี้ใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่เลือกตานะครับ เลือกตา ประเภทตามันก็ใช้ได้เกือบหมดนะครับ นะครับประเภทตาใช้ได้เกือบหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์มาถามว่า วิธีแต่งตาพันธุ์นะครับ นี่ครับแต่งแบบนี้ครับ นี่ครับวิธีตัดแต่งตาพันธุ์ก็ตัดประมาณนี้นะครับนี่ครับ ตัดคือเราไม่ต้องตัดยาวครับตัดสั้นๆครับ นี่ครับ ตัดประมาณนี้นะครับถ้าสั้นถ้าสั้นประมาณนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้ประมาณสองข้อมือก็ได้นะครับ ยิ่งสั้นยิ่งแตกสวยครับ ตาพันนะครับสำหรับตาพันนะ นี่ครับ อันนี้รอให้มันโตแล้วก็ คีบออกอีกครับ แต่งออกอีกครับ แต่งออกเลยก็ได้นี่ครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็นตอใหม่นะครับ ตอใหม่เอาไว้เยอะมันก็ไม่ดีนะครับ ถ้าตอประมาณ สี่ห้าปีขึ้นไปแล้วเนี่ย สี่ห้าปีนี่ เอาไว้สักห้าหกนี่ก็ยังได้ครับ เพราะว่าตอมใหญ่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อ่ะปิดคลิปหน่อย ทำไง สวยๆ ก็ประมาณนี้นะครับครับผม สวัสดีครับ